การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับเงิน
โรงเรียนชุมชนผาเลือดพิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 98/7 หมู่ที่ 1 ตำบลผาเลือด อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนในการปกครองจำนวน 236 คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน ภายใต้การบริหารงานของนายอนุวัฒน์ วิริยานุกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนผาเลือดพิทยาคาร ในสถานการณ์ปัจจุบันของตำบลผาเลือด ได้มีการจัดกิจกรรมขององค์การและองค์กรท้องถิ่น ที่ส่งเสริมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน เพื่อไม่ให้เกิดผู้เสพหรือผู้ขายเพิ่มจำนวนขึ้นในตำบลผาเลือด ทั้งนี้โรงเรียนชุมชนผาเลือดพิทยาคาร ซึ่งเป็นโรงเรียนดีประจำตำบล จึงมีการจัดกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ดังนี้ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เพื่อให้นักเรียนแกนนำในห้องเรียนดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตักเตือน แนะนำเพื่อนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีการมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์แก่ผู้ปกครองนักเรียน ชาวบ้าน ประชาชนทั่วไป ทั้งยังส่งเสริมการออกแบบชุดเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ที่สนับสนุนโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกด้วย มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา สถานศึกษามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน มีการเข้าเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียน ผู้ปกครอง และสภาพบ้านที่อาจส่งผลให้เกิดการขายหรือเสพยาเสพติด ได้รับความร่วมมือจากอำเภอท่าปลา องค์การบริหารส่วนตำบลผาเลือด และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผาเลือด ในการเข้าคัดกรองนักเรียนที่อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยง โดยการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด ภาคเรียนละ1ครั้ง และดำเนินการรายงานผลการใช้สารเสพติดในระบบคาทาสอย่างต่อเนื่อง มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา สถานศึกษามีการกำหนดนโยบายในการบำบัด รักษาและส่งต่อให้หน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างเป็นรูปธรรม หากมีการตรวจพบนักเรียนที่เสพหรือจำหน่ายยาเสพติด มีการดำเนินงานจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อสะดวกต่อนักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่จะสามารถเข้ามารับการให้คำปรึกษาอย่างเต็มใจ และเป็นการลดปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียน ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษาดำเนินการตามมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โดยมีการรับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยจัดตั้งตู้เสมารักษ์ขึ้น มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานการเฝ้าระวัง มีเครือข่ายในการเฝ้าระวัง ทั้งจากหน่วยงานภายในและภายนอก มีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานการเฝ้าระวัง มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และห้องปฏิบัติงานโครงการที่เป็นรูปธรรม มีการจัดทำความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผาเลือด สถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าปลา วัดผาเลือด เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน และองค์การบริหารส่วนตำบลผาเลือด ในการประกาศเจตนารมณ์เพื่อแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ที่เป็นภัยคุกคามต่อนักเรียน มีการดำเนินงาน กำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน ร่วมกับภาคีเครือข่าย ที่ทำ MOU กับสถานศึกษา ด้านผลงานดีเด่น โรงเรียนชุมชนผาเลือดวิทยาคารได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีรุ่นที่ 6 ระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนชุมชนผาเลือดได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับพื้นฐาน จากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 2 จังหวัดพิษณุโลก ได้เข้าร่วมจัดนิทรรศการ To be Number One มหกรรมอำเภอ To be Number One อำเภอท่าปลา ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอท่าปลา โรงเรียนชุมชนผาเลือดวิทยาคาร ได้จัดการฝึกอบรมโครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2565 ตามหลักสูตรลูกเสือต้านภัยยาเสพติดของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนชุมชนผาเลิศวิทยาคาร เป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมโพธิสัตว์น้อย ลูกของพ่อแม่เลิกเหล้า จากสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า โรงเรียนชุมชนผาเลือดวิทยาคาร ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน จึงได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้นักเรียนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ที่จะส่งผลต่อปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ในการนี้โรงเรียนชุมชนผาเลือดวิทยาคาร ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 ทุกท่าน ที่รับชมและรับฟังการนำเสนอในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ